สวัสดีครับ เจอกับโจยเราครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับ วันนี้เป็นเมนูปลาช่อน นั่นคือแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนนะครับ เป็นเมนูที่โจ๊กทานบ่อยเหมือนกันเวลาไปตามร้านอาหารอะไรแบบนี้ครับสดร้อนๆนะครับ แล้วก็ปลากรอบๆเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันดีกว่า มาดูส่วนผสมก่อนครับ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ส่วนผสมนะครับ เริ่มจากปลาช่อนนะครับ ไซส์ประมาณ แปดร้อย กรัมถึง หนึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับ อ่าเอาไส้ออกบ้างเอาไว้ วันนี้โจ๊กเอาคีบออกด้วย เพื่อที่เวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะครับ ขอดเกล็ดไว้แล้ว ผักกระเฉดครับ พระเอกเลยประมาณ คือเราซื้อมาหนึ่งกรัมเนี่ย ก็ใช้ประมาณนะครับ เด็ดเอาแต่ช่วงยอดอ่อนๆนะครับ แต่อันนี้คือโจ๊กได้มาจากเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเอามาฝาก ค่อนข้างสดเลย ผักกาดขาวนะครับ ถ้าใครชอบทานถั่วฝักยาว แครอทหรือว่าหัวไชเท้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ เหมือนแกงส้มทั่วๆไปนะครับ เนื้อปลาทูตัวเล็กนะครับ เล็กๆหนึ่งซีก หรือ ถ้าใครใช้เนื้อปลานิลหรือเนื้อปลาอื่นๆก็ได้ เพียงว่าเพียงแค่ว่าเราจะเอามาโขลกกับพริกแกงให้มันดูข้นขึ้นมานิดนึงนะครับ พริกแกงส้มนะครับห้าสิบกรัม น้ำมะขามเปียกคั้นไว้แล้ว อันนี้มันบอกเป็นอัตราส่วนค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า อย่างที่เคยบอกหลายๆ ครั้ง น้ำมะขามเปียกรสชาติไม่เหมือนกันในแต่ละล็อตนะครับ ต้องใช้ ลองชิมดูเอา น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บ อันนี้เกลือป่น มะนาวโจ๊กจะใช้มะนาวตัดรสเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของรสเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเล็กๆด้วย โอเค เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากการทอดปลากันก่อน เดี๋ยวเราไปทอดปลากันครับ ตอนนี้เรามาทอดปลากันก่อนนะครับ กระทะค่อนข้างไม่ใหญ่มาก เช็คง่ายๆก็คือลองหางจุ่มไปครับ อันนี้คือน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว แล้วเราก็เอาปลาลงไปทอดเลยครับ ตรงนี้คงต้องใช้เวลาทอดสักครู่หนึ่งนะครับ รอจนฝั่งด้านล่างเนี่ยมันกรอบก่อน เราถึงพลิกนะครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนส่วนอื่นๆดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาครับ ระหว่างที่เรารอปลาทอดนะครับ เราก็มาโขลกเนื้อปลาทูนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้เนื้อปลาอื่นก็ใช้เนื้อปลาตัวนั้นนะครับ ให้แหลก เพื่อที่เราจะโขลกกับพริกแกงอีกทีนึง มันจะได้น้ำแกงที่ค่อนข้างข้นนะครับ วันนี้เราจะใช้น้ำแกงไม่ข้นมากนะครับ ฉะนั้นเราจะใส่เนื้อปลาไม่เยอะเท่าไหร่ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาพริกแกงเราใส่ลงไปเลย เมนูนี้น้ำแกงต้องค่อนข้าง ใสขุ่นๆ ไม่ได้ข้นเหมือนแกงส้มผักรวมหรืออะไรแบบนั้นนะครับ เอาไว้ซดน้ำคล่องคอ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หม้อระหว่างที่เรารอปลาสุกเนี่ยเราสามารถทำน้ำแกงรอไว้ได้เลย หลังจากที่เราตั้งน้ำจนเดือดนะครับโจ๊กใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ เราก็จะเอา น้ำมาละลายกับพริกแกงนะครับเพื่อให้มันแตกตัวได้ง่ายเพราะว่าเวลาเราโขลกเนื้อปลาปนไปเนี่ยมันจะมีความหนืดค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ปลารอปลาทอดเสร็จนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลย คนให้ละลายนิดนึง เดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดอีกสักทีหนึ่งนะครับเราจะมาปรุงรสชาติกัน หลังจากที่น้ำแกงเราเดือดนะครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ รอจนละลายนะครับ ตามด้วย เกลือนะครับ น้ำปลา แล้วก็ คนให้มันละลายนิดนึง น้ำน้ำแกงจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เป็นน้ำมะขามเปียกครับ นะครับ ตามด้วยผักกาดขาว แต่กระเฉดเนี่ยเราจะยังไม่ใส่นะครับเราจะไว้ใส่บนหม้อไฟเลย จะได้ยังคงความกรอบอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราตั้งให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งจนผักกาดขาวเริ่มสุกนะครับแล้วก็ปิดไฟบีบมะนาว ก็จะเป็นอันเสร็จในส่วนของเครื่องแกงครับ ตอนนี้ผักกาดขาวสุกแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟ รอให้มันหยุดเดือดสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะกระชับรสชาตินะครับให้มันเปรี้ยวชัดเจนแล้วก็มีความหอมนิดๆด้วยมะนาว โอเค ตรงนี้ก็พักไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรารอปลาสุกจัดจาน ก็จะได้ทานแล้วครับ หลังจากที่เราทำน้ำแกงเสร็จนะครับแล้วก็ปลาเรากรอบดีแล้วเราก็จะมาวางบนหม้อไฟแบบนี้นะครับโดยมีผักกระเฉดรองอยู่ด้านล่างวันนี้ปลาทุกตัวงอนิดนึงเพราะว่ากระทะที่เราเอาไปทอดเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก โอเคเสร็จแล้วก็เป็นผักกระเฉดนะครับวางตามมุมต่างๆเพิ่มไปตามชอบนะครับเราเติมได้นะครับส่วนของผักกระเฉดแล้วก็ น้ำแกง นะครับเดี๋ยวเราทานคุสักนิดนึงนี่ มันจะเดือดหอมๆเลย ในส่วนของแกงส้มนะครับ อ่าถ้าใครชอบผักอื่นๆสามารถใส่เพิ่มไปได้นะครับไม่มีผิดนะครับแล้วแต่ชอบเลยเป็นเหมือนแกงส้มผักรวมนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะ เอาน้ำแกงลงมาราดนะครับนี่ชาลงไปเลย ถ้าใครอยากให้ปลายังกรอบอยู่ด้านบนนะครับก็เทแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากให้ เนื้อปลา โดนน้ำแกงทั้งหมดนะครับก็ราดลงไปบนเนื้อปลาเลย นะครับ นะครับ เราอาจจะใส่แครอท หัวไชเท้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆตามนี้เลย แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนของโจ๊กวันนี้โจ๊กคงไม่ยกให้ดูนะครับเดี๋ยวเรา ชิมกันตรงนี้นิดนึงแล้วกัน ขอชิมน้ำแกงดีกว่าเพราะปลามันน่าจะกรอบอยู่แล้วน้ำแกงจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ อืมประมาณนี้เลย ก็ลองทำทานดูนะครับถ้าใครที่ชอบผักอื่นๆใส่ผักอื่นๆได้นะครับไม่จำกัดเลย แล้วแต่คนที่ชอบตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับโอเคเดี๋ยวโจ๊กขอไปทานข้าวนะครับส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปทุกคนใครอยากทำลองทำทานดูครับไม่ยากเลยทอดปลาเสียเวลานิดนึง วันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนบ่อยๆนะครับ วันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ